พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมทิตัสบทที่2ข้อที่14บันทึกว่า ผู้ได้ทรงโปรดประทานพระองค์เองให้เราเพื่อไถ่เราให้พ้นจากการอธรรมทุกอย่าง และทรงชำระเราให้บริสุทธิ์เพื่อให้เป็นหมู่ชนพิเศษเฉพาะของพระองค์และเป็นคนที่ขวนขวายกระทำการดีข้อคิดจากพระวจนะ เมื่อรับการไถ่จากพระเจ้า 1. ชีวิตของเราจะพ้นจากการอธรรมทุกอย่าง 2. ชีวิตของเราจะรับการชำระให้บริสุทธิ์ 3. ชีวิตของเราจะกลายเป็นหมู่ชนพิเศษของพระเจ้ารับสิ่งพิเศษจากพระเจ้า 4. ชีวิตของเราจะขวนขวายกระทำการดีทำดีแล้วทำดีมากขึ้นไปอีกและทำดีไม่มีที่สิ้นสุดขอพระเจ้าอวยพรค่ะ